อ่ะสวัสดีพี่น้องครับ พาพี่น้องมาชม รถไถเกรดเดอร์ครับ <laughs> อีกหนึ่งความภาคภูมิใจ อีกหนึ่งในความภาคภูมิใจครับของคนไทย ที่ผลิต รถไถเกรดเดอร์ อ๋อ สามารถ เราจะเอียงทางไหนก็ได้ครับใบมีด โอ้แน่นอนแน่นอน <laughs> เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ครับ นี่ <laughs> ผมก็เคยเห็นหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่าที่บ้านเราไม่ค่อยมี เออ เป็นซิ่งเดี๋ยววะ โอ้บัน รถดำ โอ้ เทปัญญังแล้วนี่เกียรติไล่ทางเนี่ย สุดยอดเลยครับทำไหลทาง ปานเกียรติเด้อวะ เออมาร์คซิกไข่เนาะเนี่ยเนาะ ฝั่งโน้นครับ <laughs> เท่แต่ว่า ผมอยู่ที่บ้านดงครับผมเออบ้านโคกครับบ้านโคก บ้านโคกตำบลบ้านโคกนะครับ อำเภอสุวรรณคูหาครับ เพิ่งกลับมาจากไปดูงานครับพาเสียกี้ไปดูงาน ดูงานเกษตรทฤษฎีใหม่ครับขุดสระ อืม เท่ดีขนาดครับ เขาจอดได้ยัง ถ้าจอดเดี๋ยวผมจะ พาดูสักหน่อยครับว่าเขาทำยังไง โอ้ <laughs> ดีเถอะวะ หวัดดีลูกพี่ <laughs>
ฮ้อน
เฮ็ดจั่งใดคือเฮ็ดดีแท้
เฮ็ดไปสละครับ
อ๋อ รถไทบ้านใดครับ รถห้วยหานบ่อ๋อ
บ้านหน่วยหาร อ๋อครับครับเดี๋ยวผม ไม่เกียงกี้บ่ย่างไปเบิ่งหนึ่ง
แม่นครับ มากับผมนี่ล่ะ
โอเค
นี่ ทำอย่างงี้ โอ้ เฮ็ดเองบ่ครับนี่
เฮ็ดเองครับ
ฮะ
เฮ็ดเอง เฮ็ดเอง
ตัดอันเก่าออกกันบ่ครับ
ครับตัดอันเก่าออก
ตัดแล้วก็ต่อส่งออกมาข้างนอก
ต่อส่งมาแล้วมาเฮ็ดตรงนี้อีก
ส่งออกมามีบูชอยู่นี่
แม่นครับ
อันนี้ไฮดรอลิกเราไปซื้อมาใส่
ครับซื้อมาใส่
อืม ใส่ control ตัวเก่าแม่นบ่ครับ
control อ่า
เพิ่มเสริมขึ้นมา
ใส่ปั๊มตัวเก่าแต่ว่าเสริม control ขึ้นมาอีก
อ๋อ ปั๊ม ปั๊มตัวเก่ากับตัวเดียวกันกับตัวนี้
ครับ ครับปั๊มตัวเดียวกันกับกับตัวยกหาง
เอ่อ กับตัวยกหางกับตัวนี้ อันเดียวกัน
ครับ
เอาเสริม เสริมสายมา
ครับ
สามทางกันบ่ครับ เป็นสามทางมา
ครับ
โอ้ เท่ขนาด ใบ อันนี้เขาต่อมาติครับเนี่ย
ใบต่อครับ
อ๋อ
ถ้าเวลาเฮาเบนถ้าบ่ต่อเวลาเบนแล้วมันมันบ่พ้นล้อ
บ่พ้นล้อ ต่อถึงสองฝั่ง ฝั่งละ
ฝั่งละสี่สิบ
สี่สิบเมตร เออ สี่สิบเซน
สี่สิบเซน
<laughs> อืม ไว้สำหรับงาน
ผมเฮ็ดคอนกรีตครับ
โอ
เวลาเฮ็ด้ไร่คอนกรีตน่ะ เราปัด เราเก็บดินเก็บหยังได้ มันบ่เสียดินแหม
ครับ ครับผม เทไร ของผมเทไร <laughs> โอ้ย
โอ้ เปลืองเป็นเท่าตัว
เปลืองแล้ว
ผมเฮ็ดน่ะ
อ่า
ผมเฮ็ดเส้น อ่า บ้านอิหยังล่ะ บ้านนาไก่ บ้านอันเนี้ย
ครับ
ช่วงนั้นเฮ็ด
เอ่อ
เป็นเท่าตัวเลยล่ะ
คันบ่
ประหยัด
คันบ่ได้อันนี้ว่าติ
ครับ คันบ่ได้นี่ โอ้ เปลืองหลาย
ครับ
คือเทเทมัน มันต้อมบ่ได้ ดันแล้วมันสิซะถิ้มซะถิ้มเบิดเลย
เอ่อ นี่เปิดไล่เหรอ
พอได้เฮ็ดตรงนี้ปุ๊บเป็น โอเคเลยเท่าตัวเลย คือมันเอาดินได้
เออ
ตบออกได้ เอาได้
ครับ
น้องผมไปไสน้อ <laughs> สิมาเอานี่ลง
ฮะ
ลืมเบิ่ง
เอาไหนลงก่อน
ไอ้แผ่นไอ้ลาดยาง แผลลาดยาง
อืม อันนี้รถเสียป่ะครับเนี่ย
แม่นครับรถผม
อืม
ผมเฮ็ดเบิดแล้วอยู่เนี่ย มันโค้ง
อันนี้ Mark หกหรือ Mark X ครับเนี่ย
มาก มาก มากไฟ เอ้อ มากซิก มากซิก
เอ่อ Mark หกเนาะ
เอาแต่กี้ผมก็ยังไปเฮ็ดให้พ่อใหญ่แดงเดะ ตั้งแต่เป็นสิบปีแล้วล่ะ
อืม ครับผม
งานให้พ่อใหญ่แดงในนาพ่อใหญ่แดง
เออ
ผมเคยไปซื้อน้ำมันนำอยู่แม่นบ่
จำได้อยู่
แม่นแต่พู้นล่ะ
ครับ เออ
<laughs>
โอ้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  จำได้แล้ว
ครับ
อืม
เคยไปเอาน้ำมันนำอยู่
ครับ พาเสี่ยกี้ไปเบิ่งงานอยู่น้ำโสม
โอ้ เขาเฮ็ดงานหยังล่ะ
งานนั่น เกษตรทฤษฎีใหม่น่ะ
บ่รู้เขาบ่รู้จักว่าผมมั้งอะน่ะ มันปาดถนนขึ้น
อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ สำหรับงานไหลทางครับ พอดีเลย แบบนี้
ไปได้
แต่มาลี่อยู่เตะตะโดนแล้วเตะ
เดือนแล้วเนี่ย
เจ้โอ้
<laughs>
ใกล้แล้วแล้วเตะ
เสร็จพอดีเสร็จมื้อนี้ล่ะเก็บงานแล้ว
โอ้ รับตังค์ตัวธนา
โอ้ยบ่ได้รับง่ายดอก โดน
อิหยัง
นี่ละ
เอาหยังมาให้
แอนก็ห้อตำ
โอ้ แอลกอฮอล์ตำมาให้
พวกผ่านไป
ใส่ control ตัวใหม่ ใส่ผมขับเบิ่งกันดูล่ะ เอาเสี่ยกี้ถ่ายให้ดู
ใส่มันทำมาหากินเตะ
ช่วยกันทำมาหา
หากิน
โอ้ยสั่งว่าเทนอบาดที่นี่
ยุคนี้สมัยนี้ต้องช่วยกันทำมาหากินหน่อย
<laughs> โอ้มาอยู่สามเดือนแล้วติอ้าย
สามเดือนแล้วมาอยู่เนี่ย
จังว่าย่างมามีแต่ไทบ้านนี่หันตัวนี่ว่า
เดี๋ยวลองขับดูครับ เอา มีงงกันครับ ว่า
เออ
โอ้ ดับไป
รถไถบักใหญ่เลยตัวนี้ ว่ารถเกียรติว่ะ ครับ จ้าว่าไงลูก จ้า เอาพอมาธุระอยู่ ว่าจั่งใดมาพอมาธุระอยู่ ว้าย เฮ้ยเนาะ
ตอนนี้
อยู่อั่นน้ำโสม มาเบิ่งงานเฮ็ดสานี่ล่ะ กำลังสิกลับ
โอ้เปลี่ยนโทษเปลี่ยนเบิดรถ <laughs> บ่แพงเอาให้มันสะอาด
นี่ อ๋อจ้า จ้า จ้า อ้อไอ้ไอ้เหี้ย
ฮะ
เฮ็ดนี่แล้วไปทางใดบัดนี้อ้าย
พักนก
เอ้าคันบ่ไปเฮ็ดสานี่นำเขา
โอ้โหบ่ <laughs> บ่เอา
ติ
เขาท่าเขาท่า
เมียไอ้แหล่บ่
บ่บ่เคยเฮ็ดจ้ะบ่เคยเฮ็ด
อยู่หันผมไปเฮ็ดคอนกรีตผมอยู่หันเบิด สามร้อยกว่าเที่ยวสองโลเนาะ
นั่นแหล้วประมาณนั้นล่ะของผมน่ะ
ฮะ
ผมเฮ็ดเส้นหน้าไก่
เออ
เส้นแรกเฮ็ดอยู่สามกิโล เบิดดินสี่ร้อยกว่า เส้นที่สองเฮ็ด เบิดดินอยู่บ่ถึงสองร้อยซ้ำ
โอ้คันน่ะคันน่ะ
มันถิ่มมันถิ่มหลายกว่ากันอีหลีเดะ
อืม
คือเราเลือกเอาออกห้าสิบเซนนั่นเราสามารถเฮ็ดได้เลย
ครับ
ถอนๆได้จังหวะเราก็เตะออกเลย
ของผมมันเบิดไปแล้วอยู่หัน
เหลือเรา ล้อมเข้ามาแม่นบ่ล่ะ ไล่ค่ายไล่หยัง
มันมันสิเก็บงานได้ละเอียดพร้อมอยู่
แม่นเก็บ
ปาดออก
แนวหยังมันก็ได้ปานรถเกียรติเนาะ
อืม เข้าท่าเข้าท่าครับ
ขอตาปันเรียยอด
เป็นเกรดเดอร์ เกรดเดอร์ไปเลย
บ่มีงานรถน้อยบ่ มีงานรถน้อยได้บ่
ใส่ใบมีดสอง
นี่มันก็พร้อมแหลมนะไอ้เดี๋ยวนี้นะ
สองแผ่นตัวนี้
ใบใส่ใส่สองแผ่น
อืม ใบมีดของรถน้อยสองแผ่น